สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ ขอหยุดพักผ่อนหนึ่งวันครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาทำธุระครับเพื่อนๆ ดูบรรยากาศครับเพื่อนๆ วันนี้มากับลูกชายครับ นี่ครับมากับลูกชายเพื่อนๆ ทักทายยามเช้าเพื่อนๆทุกคนครับ เริ่มต้นวันใหม่ขอให้เป็นวันที่ดีครับเฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับ ดูบรรยากาศครับบรรยากาศร่มรื่นครับ เริ่มต้นวันใหม่ขอให้เป็นวันที่ดีเฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับ บรรยากาศยามเช้าครับ นี่ครับ บรรยากาศดีดีครับเพื่อนๆครับดูบรรยากาศครับ เริ่มต้นวันใหม่ขอให้เป็นวันที่ดีครับเฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับ วันนี้อากาศดีมากครับเพื่อนๆยามเช้าๆพร้อมรับพลังบวกครับเพื่อนๆนี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นแม่น้ำครับแม่น้ำเจ้าพระยาครับ นะครับ มาครับเพื่อนๆทักทายยามเช้าของวันพุธนะครับ เริ่มต้นวันใหม่ขอให้เป็นวันที่ดีเฮงๆปังๆกันทุกคนครับบรรยากาศยามเช้าๆครับเพื่อนๆพร้อมรับพลังบวกครับเพื่อนๆครับ มาครับมาครับ แป๊บนึงครับเพื่อนๆก่อนเราจะเดิน พาเพื่อนๆมารับอากาศบริสุทธิ์ครับขออนุญาต ล็อกรถก่อนครับ เก็บรถล็อกรถก่อนนะครับ ทักทายเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ไม่ได้ทำการทำงานนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาพักผ่อนหนึ่งวันครับเพื่อนๆ เนื่องจากติดธุระครับเพื่อนๆ ก็เลย เก็บภาพบรรยากาศยามเช้าๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมครับบรรยากาศวันนี้ สู้ๆไปด้วยกันนะครับ เพื่อนๆ เริ่มต้นวันใหม่ขอให้เป็นวันที่ดีครับ ตื่นเช้ามาพร้อมรับพลังบวกด้วยกันนะเพื่อนๆ ฝากขอบคุณ AI ด้วยนะครับ ฝากขอบคุณ พี่มาร์คด้วยนะครับ ฝากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยสนับสนุนผู้ชายคนนี้มาโดยตลอดครับนาย niran bunya ครับเพื่อนๆชื่อเล่นชื่ออึงน้อยครับอึงน้อยครับอึงน้อยผู้น่ารักกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ดูครับเพื่อนๆวันนี้ผมเจอ ดอกไม้สวยๆงามๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้ว ไปที่ไหนที่ไหนก็มีแต่ที่สวยๆงามๆครับเพื่อนๆเนี่ยครับเริ่มต้นวันใหม่ขอให้เป็นวันที่ดี สีดอกไม้อะไรไม่รู้ครับเพื่อนๆสีม่วงสวยงามมากครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ บรรยากาศสวยงามมากครับ ถ้าเจอที่สวยๆงามๆไม่วานที่จะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมครับ บรรยากาศครับสีม่วงสวยงามมากครับเพื่อนๆนี่เห็นไหม สวยงามมากครับเพื่อนๆอยู่บนหัวผมเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆสวยงามจริงๆครับ ดอกไม้สีม่วง เริ่มต้นวันใหม่ขอให้เป็นวันที่ดีครับ เฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับบรรยากาศครับบรรยากาศยามเช้าๆนะเพื่อนๆไปครับไปครับพาเพื่อนๆมารับอากาศบริสุทธิ์ เนื่องจากวันนี้ พอดีแฟนได้พาแฟนมา หาหมอ ไม่ไหว <coughs> ครับ เปิดสายเหรอ เปิดสายเหรอ โอ้เมื่อเช้าจะรอเข้าอยู่นะ เห็น ไม่เห็นนะเลยเห็นปิดเลย เลยมานี่อะดิ เพราะไม่งั้นจอดขวางทางเข้าไม่ได้ เสียดายเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรที่ไหนก็เหมือนกันนะ อ่า ครับว่าครับ ยายเป็นคนเก็บเหรอ
เดี๋ยวก็มา
อ๋อนึกว่ายายเป็นนึกว่าเปลี่ยนคนเก็บใหม่
นี่ไม่เก็บรถไปแล้วเดี๋ยวก็ไป
ครับเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมารับอากาศบริสุทธิ์ครับไปดูบรรยากาศด้านหน้าครับเพื่อนๆนี่ครับ ด้านหน้าจะเป็น โรงพยาบาลครับ โรงพยาบาล อาคารเฉลิมพระเกียรติ6รอบ พระชนมพรรษาครับเพื่อนๆนี่ บรรยากาศเพื่อนๆไม่ไหวที่จะมาถ่ายให้ เพื่อนๆได้รับชม บรรยากาศตอนเช้าๆครับนี่ครับผู้คนก็สัญจรไปมาครับเพื่อนๆใช่ไหม บรรยากาศเริ่มต้นวันใหม่ขอให้เป็นวันที่ดีครับพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศตอนเช้าๆครับเห็นไหมครับ หน้าบรรยากาศโรงพยาบาลครับเห็นไหม สวยงามมากครับเพื่อนๆเริ่มต้นวันใหม่ขอให้เป็นวันที่ดีครับ วันนี้ขอหยุดพักผ่อน1วันครับเพื่อนๆมาดูบรรยากาศผู้คนสัญจรไปมาตอนเช้าๆครับหน้าโรงพยาบาลครับ เนี่ยครับสวยงามมากครับเพื่อนๆสวยงามไหมครับเพื่อนๆบรรยากาศตอนเช้าๆครับ เริ่มต้นวันใหม่ขอให้เป็นวันที่ดีครับเฮงๆปังๆนะทุกคนครับ ครับ ไปแล้วครับเพื่อนๆเก็บภาพบรรยากาศตอนเช้าๆครับมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับสู้ๆไปด้วยกันครับเริ่มต้นวันใหม่ขอให้เป็นวันที่ดีเฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับ ฝากขอบคุณ AI ด้วยนะครับฝากขอบคุณพี่มาร์คด้วยนะครับฝากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับที่คอยสนับสนุนมาโดยตลอดนะครับ ขอให้เฮงๆปังๆผ่านๆกันทุกคนนะครับ